สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีอากาศยามเช้าช่วงสายๆวันนี้นะคะ ก็เป็นวันหยุดของบุ๊กก็เลยอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับ ทำสครับขัดผิวด้วยตัวเองซึ่งเป็นการทำแบบง่ายๆ เน้นการบำรุงผิว เพิ่มความชุ่มชื่น เผยความกระจ่างใสค่ะเซลล์ผิวเก่าเผยเซลล์ผิวใหม่ ซึ่งของที่ใช้ก็มีใกล้ตัวก็เห็นผลด้วย เดี๋ยวไปดูวิธีการทำว่าเราใช้มีอุปกรณ์หรือว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ใส่เกลือเข้าไปแล้วก็ตามด้วย oil นะคะ oil ก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะมากนะก็แค่แบบว่าใส่ oil อะโวคาโดแล้วก็ น้ำมันงาแค่1ฝาเท่านั้น ใส่ลงไป เพิ่มความชุ่มชื่นให้แก่ผิวเนาะแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื่นของผิว ได้ดี ใครจะใช้ oil baby oil ก็ได้นะแล้วแต่สะดวกเลย เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนเนาะ คือทำหลายครั้งแล้วแต่ละสูตรก็ทำไม่เหมือนกันแต่ว่าจะมาแนะนำสูตรนี้เพิ่มความชุ่มชื่นมันเป็นอะไรแบบใกล้ตัวทุกคนก็ทำได้ แล้วก็เราก็จะใส่เป็นผงมะขามใครไม่มะขามเปียกก็ละลายใส่ได้เลยนะแล้วแต่ชอบเลยแล้วก็ผสมเข้าไปเลยค่ะบีบีเข้าไป ให้มันแบบว่าเข้ากัน ใส่นมลงไปให้แบบว่า ให้มันแบบว่าเป็นสครับแบบเหลวๆนิ่มๆมันก็จะดูแบบว่าเป็นสครับที่แบบว่าหน้าสครับขึ้นอ่ะทุกคน ขออีกนิดนึงเพื่อการบำรุงของผิวเรา ก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราบีบลงไป อุกกระจายเลย แล้วแต่ชอบใครชอบใส่เยอะใส่มากก็แล้วแต่ค่ะโอ้มันก็จะได้แบบว่าสครับพอดี ให้ดู จะเป็นสีแบบนี้นะคะก็สครับตอนสครับก็ถูเบาๆนะทุกคนไม่ต้องแบบว่าขยี้มาก เพราะว่ามันจะช่วยแบบว่าผลัดเซลล์ผิว พวกส่วนผสมต่างๆที่เรา ใช้ไปเมื่อกี้แหละ เบามือที่สุดก็อย่างที่บอกไปว่าเกลือสครับเนาะมันก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าเผยเซลล์ผิวใหม่ขจัดพวก dead cell ต่างๆผมจะสครับ3 ครั้งต่อ1อาทิตย์ ห้ามสครับมากกว่านี้เนาะเดี๋ยวจะเป็นการทำลายผิวได้ ค่อยๆสครับนะคะแบบสครับเบาๆพอหลังที่เราแบบว่าล้างน้ำออกมันก็แบบเทียบได้เลยว่าผิวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น โอเค ก็ลองไปทำกันดูนะคะ